อ่ะวันนี้เรามีสี2สีสำหรับทำนายดวงสำหรับประจำวันที่14มีนาคม2568ซึ่งวันนี้เป็นวันที่13นะครับเราทำนายก่อน1วัน มีสีส้มและสีแดง ผมจะนับถอยหลังนะครับให้คุณผู้ชมเลือกสีส้มหรือสีแดง10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 0เดี๋ยวผมจะหลับตาดู บอกไว้เลยว่าการทำนายดวงของผม ถ้าคุณผู้ชมติดตามผมมาตลอดจะรู้ว่าแม่นแค่ไหน ฉะนั้นความแม่นยำขอให้เป็นคำตอบที่ดีที่สุด สำหรับคุณผู้ชมที่ติดตามรายการผมทุกวันนะครับช่องหมอแกนโพเพทัส อ่ะคนที่เลือกสีส้มอย่าลืมนะครับประจำวันที่14มีนาคม2568นะครับ อ่ะเดี๋ยวผมหลับตา อ่ะวันที่14ที่จะถึงนี้คือวันพรุ่งนี้ เดือนมีนาคม2568คนที่เลือกสีส้มจะได้ซื้อของใช้ของที่อยากจะได้ อยากจะมี ของพิเศษ ของที่ไม่เคยได้ใช้ ของใหม่ หรือของที่ดีไซน์ใหม่ ของใช้ใหม่ๆของที่แบบรู้สึกว่าอยากจะลองอยากจะใช้ จะเกิดขึ้นนะครับ อ่ะเดี๋ยวหลับตาดู โอเคก็คนที่เลือกสีส้มก็จะมีความเป็นห่วงเป็นใยบุพการีพ่อแม่พี่น้องเป็นคนที่รู้จัก จะมีการถามไถ่เป็นห่วงเป็นใย ฉะนั้นก็จะรู้สึกที่ดีแล้วเห็นการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีของคนในครอบครัว และทำให้เรารู้สึกว่าคนที่เลือกสีส้มจะเป็นคนที่สบายใจขึ้น ถ้าเรามีพี่น้องมีพ่อมีแม่เป็นใครก็ได้นะคนในครอบครัวของเราในบริวารของเรา จะมีการถามไถ่เรื่องสุขภาพที่ดีขึ้น หรือมีการพัฒนาขึ้นหรือทำให้เราสบายใจขึ้นนะครับ สุดท้ายคนที่เลือกสีส้ม ถือว่าอาจจะ ต้องนอนตื่นสายนิดนึงเพราะว่าตื่นเร็วหรือมีภารกิจแต่จะ ได้นอนเต็มที่แน่นอนเพราะว่า เป็นความสุขคือการได้นอนสำหรับคนเลือกสีส้มนะครับ ในวันพรุ่งนี้ เมียผมบอกว่าแม่นสุดๆไป ลองสินค้าเปิดตัวใหม่ค่ะ ลูกพี่กุญชรบอกแม่นค่ะ อ่ะคนที่เลือกสีแดงเดี๋ยวผมหลับตาดูให้นะประจำวันที่14มีนาคม2568นะ ว่าเป็นยังไง นี่เขาเรียกว่าวิชา6พยางค์ยังไม่เคยมีใครเรียนถ้าใครอยากเรียนบอกนะ ติดต่อมาได้มีค่าครูนะครับ อยากเป็นหมอดูกันไหม อ่ะเดี๋ยวดูให้เนาะ แม่นที่สุดในจักรวาลลูกปวีนาบอก คนที่เลือกสีแดงเนาะ เขาบอกว่าอาจจะหยุดหงุดหงิดใจหรือไม่ได้ดั่งใจคนใกล้ตัว ลูกหลานบริวารแฟน ซึ่งเราต้องการอย่างเขาต้องการอย่าง ฉะนั้นเราอาจจะรู้สึกหงุดหงิดใจเกิดขึ้นนะครับ ลูกกบบอกว่าแม่นที่สุดในจักรวาลพรุ่งนี้ตั้งใจจะซื้อของใช้ค่ะ ลาตีบอกว่าแม่นมากค่ะลูกวัดบอกน้อมรับคำทำนาย ฉะนั้นคนที่เลือกสีแดง จะรู้สึกว่าไม่ได้ตามเป้าหมายที่คิดเราก็คิดดีแต่เขาก็คิดอีกแบบแต่ไม่ได้เป็นเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้งนะ เป็นแค่การยังหาข้อสรุปไม่ได้ ฉะนั้นความหวังดีเป็นส่วนหนึ่งแต่ต้องรอเวลาอีกนิดนึงเพราะว่าวันพรุ่งนี้ก็ยังไม่ได้ดั่งใจนะครับอาจจะคุยกันไม่รู้เรื่องหรือการโน้มน้าวจิตใจยังไม่เพียงพอการทำให้เชื่อยังเชื่อไม่พอ คนที่เลือกสีแดงจะรู้สึกว่าอยากจะเอาใจแฟนมาก ถึงจะเขาทำไม่ดีมากหรือยังดีไม่พอ แต่เราอยากจะทำให้เขา เพราะเราเป็นคนเหมือนกับว่า ชอบทำให้แฟนชอบทำให้พ่อแม่ชอบทำให้พี่น้อง คือ เขาไม่จำเป็นต้องทำให้เราหรอกแต่เราจะทำให้เขานี่คือใจของเราสำหรับวันพรุ่งนี้นะครับ พรุ่งนี้คนที่เลือกสีแดงอาจจะมีการนัดแนะเจอ ตามข้างทางหรือว่าก่อนกลับบ้านหรือว่ามีการนัดที่ห้างหรือร้านอาหาร หรือว่าร้านค้า แล้วไปเจอกัน ฉะนั้นคนที่เลือกสีแดงก็ส่วนหนึ่งก็คือมีอะไรที่ต้องทำแล้วอาจจะทำไม่ทัน บางเรื่องก็ต้องกลับไปทำอีกวันหนึ่งข้างหน้าคือวันที่15นะครับหรือวันถัดไป ถ้าชอบรายการผมชอบดูดวงกับผมติดต่อนะ Line @POPATAS 2021ต้องไม่ลำบากนะครับ แม่นทุกสีครับขอบคุณครับอาสาพบบอกพ่อแกน คุณออฟบอกว่าแดงแม่นมากค่ะพ่อแกนขอบคุณครับ รักทุกคนนะครับซาน่าบอกสีแดงขอบคุณครับพ่อแกนบ๊ายบายครับ